อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูหญิงนะคะ ในรายวิชาการงานอาชีพนะคะ สัปดาห์หนึ่งเราก็มาเจอกัน1ครั้งนะคะ เดี๋ยวเราจะ มาเรียนกันในบทที่4นะคะ ในเรื่องของงานเกษตร เดี๋ยวเราไปเปิดหนังสือกันได้เลยค่ะ
ต่อไปนะคะให้นักเรียนนะคะมาเปิดในบทที่4นะคะในเรื่องของงานเกษตรนะคะ มาดูนะคะ การเพาะเมล็ดนะคะการเพาะเมล็ดคืออะไรคือการปลูกพืชเนี่ยให้เจริญเติบโตนะคะทำได้หลายวิธีอย่างเช่นการเพาะเมล็ด การปักชำซึ่งวิธีการเพาะเมล็ดได้ความนิยมมากที่สุดเพราะ พืชส่วนใหญ่มีเมล็ดมีวิธีการปลูกง่ายและประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะมาดูนะคะการเพาะเมล็ด การปักชำนะคะ ต่อไปนะคะมาดูความหมายของการเพาะเมล็ดการเพาะเมล็ดหมายถึงการนำเมล็ดพันธุ์พืชที่มีคุณภาพดีนะคะมาเพาะปลูกลงในแปลงปลูกหรือภาชนะที่เตรียมไว้อย่างเช่นกระบะนะคะ ถุงพลาสติก จนกระทั่งเมล็ดงอกเป็นต้นกล้าและเจริญเติบโตแข็งแรงจึงย้ายต้นกล้าเนี่ยไปปลูกในพื้นที่ที่ต้องการนะคะนี่คือตัวอย่างนะคะเมล็ดพันธุ์บรรจุซองนะคะแถวบ้านแถวตลาดเนี่ยมีขายหมดเลยนะคะต่อไปนะคะมาดูวิธีการเพาะเมล็ดนะคะการเพาะเมล็ดเนี่ยทำได้หลายวิธีดังนี้ 1. การเพาะเมล็ดในกระบะ นะคะการเพาะเมล็ดในกระบะเนี่ยคือการเพาะเมล็ดในภาชนะที่สามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวกการเพาะเมล็ดด้วยวิธีนี้ส่วนใหญ่จะเป็นการปลูกพืชที่ต้องการต้นกล้าจำนวนน้อยต่อไปมาดูวัสดุอุปกรณ์ในการเพาะเมล็ดในกระบะนะคะ 1. กระบะที่มีช่องระบายน้ำขนาดพอเหมาะ 2. ช้อนปลูก 3. ดินร่วน 4. เมล็ดพันธุ์พืช 5. บัวรดน้ำนะคะ ต่อไปนักเรียนไปเปิดหน้าที่52นะคะ มาดูนะคะการ ขั้นตอนการเพาะเมล็ดในกระบะทำได้ดังนี้ 1 นะคะตักดินเนี่ยใส่ในกระบะเพาะให้มีความหนาอย่างน้อย3นิ้ว 2. โรยเมล็ดพันธุ์พืชลงในกระบะแต่ละช่อง 3. โรยดินบางๆกลบและกดดินให้กระชับเพื่อให้เมล็ดได้รับความ ชื้นนะคะและงอกใหม่ได้สม่ำเสมอและนำไปวางไว้ในบริเวณที่มีแสงแดดรำไร 4 นะคะรดน้ำให้ชุ่มด้วยบัวรดน้ำโดยรดน้ำทุกวันเวลาเช้าและเย็น จนต้นกล้าเจริญเติบโตแข็งแรงจึงย้ายไปปลูกในที่ที่จัดไว้ต่อไป ต่อไปมาดูในหัวข้อที่2นะคะ การเพาะเมล็ดในภาชนะหรือวัสดุสำเร็จรูปการเพาะเมล็ดในภาชนะหรือวัสดุสำเร็จรูปใช้กับการขยาย พืชที่ไม่ต้องการถอนย้ายต้นกล้า และเมล็ดพันธุ์พืชมีขนาดใหญ่อย่างรากลึกหรือเป็นเมล็ดพันธุ์ที่หายากและมีราคาแพงวิธีนี้จะสิ้นเปลืองเมล็ดพันธุ์น้อยกว่าวิธีอื่นต้นกล้าจะแข็งแรงและมีขนาดต้นกล้าในวัสดุสำเร็จรูป เท่ากัน มาดูนะคะวัสดุอุปกรณ์ในการเพาะเมล็ดมีอะไรบ้าง 1. ถุงพลาสติกสีดำหรือกระถางพลาสติกเจาะรู2ช้อนปลูก 3 ดินร่วน 4 เมล็ดพันธุ์พืช 5 บัวรดน้ำนะคะเอาต่อไปนะคะเรียนมาดูในหน้าต่อไป มาดูขั้นตอนการเพาะเมล็ดในภาชนะหรือวัสดุสำเร็จรูปทำได้ดังนี้ 1. ตักดินลงในภาชนะหรือวัสดุที่สำเร็จรูปที่เตรียมไว้จนเกือบเต็ม 2. นะคะทำหลุมตื้นๆให้เหมาะสมกับขนาดของเมล็ดพันธุ์พืชที่นำมาปลูก 3. หยอดเมล็ดลงในหลุมที่ทำไว้แล้วกลบดินบางๆรดน้ำให้ชุ่ม 4. นะคะเมื่อต้นกล้าแข็งแรงดีแล้วจึงย้ายไปปลูกในที่ที่จัดไว้ต่อไปนะคะ อันนี้คือนะคะขั้นตอนการเพาะเมล็ดนะคะ ในกระบะนะคะ วันนี้นะคะเราก็เรียนในเรื่องของการเพาะเมล็ดนะคะนักเรียนการความหมายของการเพาะเมล็ด วิธีการเพาะเมล็ดมีกี่วิธีนะคะ มาดูกันแล้วก็ขั้นตอนวัสดุอุปกรณ์นะคะวันนี้นะคะครูหญิงก็มีเนื้อหาที่สอนพวกเรานะคะ เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมไปฝึกอ่านกันด้วยนะคะ และทำความเข้าใจในเรื่องที่คุณครูสอนนะคะอย่าลืมแล้วก็ให้นักเรียนได้ไปฝึกอ่านแล้วก็รายงานตัวในรายส่วนตัวของคุณครูหญิงด้วยนะคะ วันนี้ครูหญิงก็มีเนื้อหาที่สอนพวกเราเพียงเท่านี้ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์